ฝันว่าเพิ่นไปบอกแล้วจ้า ก็เลยซื้อลองเบิ่ง ก็เลยได้ล่ะจ้า
ผู้ใดไปบอกครับ
ปู่ดำจ้า
ปู่ดำไปบอก
จ้า
ฝันว่าจังไดแน่
ก็บ่ได้ฝันหลายเดะ ก็ฝันว่าแค่เพิ่นไปบอกแค่นี้แหมจ้ะ เป็นตัวเลขเลยเดะ
บอกให้เป็นตัวเลขเลยบ่ครับ
จ้า บ่ได้ตีความหมายอิหยังเดะ
จักโตครับ
ก็ ก็ศูนย์สามสามศูนย์ แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่นั่นน่ะ เป็นสามศูนย์สาม
บอก บอกสองโตเนาะ
แม่น
บอกสองโตจะไปซื้อลอตเตอรี่สามศูนย์สาม
แม่น
ซ้ำของจริงเล่นนะ
เออคำของจริงคันสิว่าบ่เชื่อก็บ่แม่นอันอันหมู่นี้คันบ่เห็นนั่นอย่าสิไปลบหลู่ต้องเห็นต้องแม่นความจริงเพิ่นจังไปเพิ่นจังเว้านะอันเพิ่นเว้าเพิ่นออกมานี่ มันสิแม่นความจริงมันสิแนว หลวงปู่ปู่ดำปู่ดำเพิ่นสอนให้ฟังอยู่ของความรู้จักธรรมชาติโอ้ยของมาแต่ดน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกลับไปก็สิหา
ฝันเมื่อคืนจังว่าเว้าให้พระอาจารย์ฟังนั่นล่ะ
ครับครับ สิมา
โอ้ดีดีเลย
สวด สวดให้ภูมิอยู่นี่เนาะ
แต่ว่าฝันเห็นยาอุสาเมื่อคืนเห็นคักอีหลีไปหาอยู่บ้าน
ครับ
บ่เคยเห็นมันไปหาจักเทื่อเห็นแต่อยู่ในนี่
อืม
คันไปหามีแต่ปู่ดำเฮาเพิ่นไปแต่ละเทื่อบาดนี้เนี่ยยาอุสาเพิ่นไปพุ่นเพิ่นไป
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ วันที่สิบเก้าธันวาคมนะครับสิบเก้าธันวาคมครับผม หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับสองวันสามวันแล้วนะครับผม วันนี้นะครับแอดก็จะมาติดตามบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆบริเวณศาลนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตการสร้างศาลสร้างวิหารปู่ดำสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีพ่อจ้ำยโสแล้วก็มีพ่อสมศักดิ์นะครับพ่อสมศักดิ์ก็ได้เดินทางมาที่วิหารปู่ดำหรือศาลปู่ดำแล้วก็มาดูการสร้างศาลปู่ดำแล้วก็จะมาสวดมนต์แผ่บุญกุศลให้ณภูมิสถานที่แห่งนี้นะครับหลังจากที่ความฝันเมื่อคืนนะครับคุณพ่อก็บอกว่าจะมาสวดมนต์แผ่บุญกุศลถวายปู่ดำหรือย่าอุษาอนันตรัตนะนะครับย่าหน้าขาวนะครับแล้วก็ภูมิเจ้าที่แห่งนี้นะครับเพื่อเป็นกุศลเป็นบุญกุศลนะครับผมวันนี้แอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับผมต่อเลยนะครับ
ก็ ลูกหลานก็ให้มากินมาอยากนำกันหมดละ
สำหรับช่วงเช้านี้นะครับก็
หน้าตายายอยู่นี่ปู่ทวดก็ดีบรรพบุรุษก็ดี
กำลัง ถวายภัตตาหารเช้า
ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย
แด่พระอาจารย์และสามเณรนะครับ
อ่ามากินมาอยากนำกันหมดละทั้งปู่ดำปู่ขาวทั้ง นาคาดวงจิตดวงวิญญาณอยู่นี่ละเออมากินน้ำลูกน้ำหลานกินบ่อิ่มก็
แล้วก็ จะรอ
เออให้หมูใหญ่ปลาหายความอยู่ก็ได้ดอก
รับพรไปด้วยกันนะครับสำหรับการถวาย
อยากหมดแล้วล่ะ กินแล้วก็ให้
ภัตตาหารเช้าวันนี้นะครับ
เอ่อลูกหลาน มีท่านก็เจ้าให้มีโชคมีชัยทุก
ก็มี สายบุญจาก
ทุกคนทุก
จังหารนะครับ
ทั่วหน้านั่นล่ะ
คนที่ขับรถ
มีโชคมีชัย
ที่เคยมาส่งปูน
เออศาลเฮาก็จะได้ได้แล้ว
ที่วันนั้นนะครับ ที่ว่าเกิด
เออจะได้
เหตุการณ์แปลกๆกับรถนะครับ
อ่า ดำเนินการต่อไป อย่างต่างๆก็ดีเอาแล้วก็ให้มีโชคมีชัยเด้อ
วันนี้ คุณพี่ นะครับ ก็ได้มาทำบุญที่วัดนะครับผม
ทุกคนครับความปรารถนา
เมื่อเช้าก็ได้ไป เอาถังแก๊ส
ยะถาวะ
ที่วัดไปเติมให้นะครับสองถังนะครับ
หาปุราปริปุเรนติสาคลัง
วันนี้ก็มาร่วมทำบุญ
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเม
พ่อสมศักดิ์ก็กำลังเดินทางมานะครับ
สัพเพปุเรนตุสังกัปปจโตปันระโส
แต่ยังมาไม่ถึงนะครับก็คงอีกสักพักหนึ่งครับผม
ยะถามณิโชติระโส
นี่เราก็
ยะถา
หยาดน้ำนะครับ รับพรหยาดน้ำไปด้วยกันนะครับผม
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตะลายโยสุขิม ทีฆายุโกภวะอภิวัฒนเส ลิสนิจังวุตตัม จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคทา
สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่วิหารปูดำนะครับ ที่จะสร้างวิหารปูดำนะครับผม ตอนนี้ได้ก็ได้ทำ ฐานของเสาแล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาแล้วนะครับหกต้นนะครับ เป็นหกต้นขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะทำ คานต่อไปนะครับ แล้วก็จะมาทำคาน นี่ก็เป็นบรรยากาศ สำหรับเช้าวันนี้ครับผม สำหรับใครที่จะร่วมทำบุญก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่จะร่วมสร้างวิหารปูดำนะครับ นี่ก็คือพ่อสมศักดิ์นะครับ ก็กำลัง จุดธูปไหว้ปู่ดำอยู่นะครับ ก็จะมา ก็จะมาสวดมนต์นะครับ แผ่บุญกุศลให้ปู่ดำนะครับ แล้วก็ย่าอุษานะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศกันต่อนะครับ เมื่อเช้าก็มีนะครับเป็นผลไม้ เก้าอย่าง จากผู้มาขอโชคปู่ดำก็ได้มา ถวายผลไม้นะครับ ถวายผลไม้ปู่ดำหน้าศาลปู่ดำนะครับผม แล้วก็เครื่องสังเวยต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
แม่นความที่เขาเจ้าซาลือไปอยู่
แม่นติครับ
เออ
มีความรู้สึกว่าจั่งซั้นบ่ครับ
เออรู้สึกว่าท่านเป็นกว้างเป็นขวาง เป็นมีใจเอื้องว่าอาลีอยู่ดีดีคน
ครับ
เพราะว่าหลวงปู่นี่เพราะว่าหลานนั่นผู้มาก่อนน่ะผู้เป็น
ครับ
เป็นสร้างเป็นพระเฮ็ด
ครับ
อันวิหาร แม่นหลานพ่อตา
ครับ
เพิ่นเฮาก็เว้าฟังเมื่อก่อน เฮาก็รู้จักแต่กี้เพิ่นมา
พ่อพ่อสมศักดิ์เป็นหลาน
เออสมศักดิ์เป็นหลาน
หลานพ่อแม่นบ่ หลานตาอ๋อหลานตา
พ่อตา จังว่าเฮาก็มามาเห็นมาเบิ่งแล้วเป็นโอ้ยเป็นตาเบิ่ง
ครับ
เป็นตา เจริญรุ่งเรื่องดี
ร่มเย็น
บ้านเมืองไทบ้านนี้
ร่มเย็นน่าศรัทธา
เออ คนที่มีศรัทธาหลายอยู่
ครับผม
ว่าเบิ่งแล้ว มันบ่เคยเห็นไปหลายหม้องแล้วบ่คือหม้องนี้นะ
ครับครับ
หม้องนี้เป็นตาเบิ่ง
ครับ
คือเพิ่นซาเพิ่นลือไปอีหลี เพิ่นเว้าให้ฟังบ่สมศักดิ์ มื้อนั้นก็เลยคิดจะมาโลดนั่นนะ
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังให้ฟังนี่ส่ำส่ำของจริงเลยแม่นบ่
เออ เออคำของจริงกันสิว่า บ่เชื่อก็บ่แม่น
ครับ
อันอันหมู่นี้ คันบ่เห็นนั่น อย่าสิไปลบหลู่
แม่นครับ
ต้องเห็น
ครับ
ต้องแม่นความจริงเพิ่นจังแม่นเพิ่นจังเว้านะ
ครับ
อันเพิ่นเว้าเพิ่นออกมานี่มันสิแม่นความจริงหมดซุแนวนะ หลวงปู่หลวงปู่ปู่ดำปู่ดำนี่ เพิ่นสอนให้ฟังอยู่เฮาก็บ่รู้จักกรรมฐานโอ้ยของมาแต่ดน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอกลับไปก็สิหาได้ไปฝันเห็นเพิ่นดี
เพิ่นมา
ว่าจังใด
เพิ่นว่าแล้วเมื่อคืนก่อนสิได้ยินเพิ่นเพิ่นไปว่าแล้ว
เออ เออ
นะได้ยินแต่หู
บ่แน่บ่แน่พ่อเอ้ยคุณตากลับไปก็สิอาจสิฝันเห็นเห็นเพิ่นคือกันนี่นะ
เออคันเห็นคือกันคือเก่า
ก็เป็นบุญน่ะเนาะ
เออ
ครับครับครับ
จังว่าอยากมาเห็นมาเห็นแล้วโอ้เป็นตาเบิ่ง
อ่าส่ำนี้ละตาครับ ขอบคุณครับ
อืม
คือผู้มีโชคสำหรับวันนี้ครับก็มาทำบุญที่วัดนะครับ ที่วัดพระอาจารย์ หรือศาลปู่ดำนะครับ งวดที่แล้วเอ้ยงวดนี้นะครับ ที่ผ่านมานี่ก็มีโชค สามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามเนาะสามศูนย์ศูนย์สาม เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพี่เขาจะเล่าความฝันให้ฟังนะครับทำไมถึงได้ตัวเลข ศูนย์สามสามศูนย์นะครับ
จ้ะ ก็ฝันว่าเพิ่นไปบอกแล้วจ้ะ ก็เลยซื้อลองเบิ่ง ก็เลยได้ล่ะจ้ะ
ผู้ใดไปบอกครับ
ปู่ดำจ้ะ
ผู้ดำไปบอกบ่ครับ
จ้ะ
ฝันว่าจังไหนแน่
ก็บ่ได้ฝันหลายเดะ ก็ฝันว่าแค่เพิ่นไปบอกแค่นี้แหมจ้ะ เป็นตัวเลขเลยเดะ
อ๋อบอกให้เป็นตัวเลขเลยบ่ครับ
จ้ะ บ่ได้ตีความหมายอิหยังเดะ
จักตัวครับ
ก็ ก็ศูนย์สามสามศูนย์ แต่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่นั่นน่ะ เป็นสามศูนย์สาม
อ๋อบอกบอก บอกสองตัวเนาะ
แม่น
บอกสองตัวจะไปซื้อลอตเตอรี่สามศูนย์สาม
แม่น
ดีตัวบ่ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ก็ยังว่า ใกล้แล้วงวดนี้ล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
แปลว่าถือรางวัลที่หนึ่งหลดเนาะ
จ้ะ ก็บ่ได้ฝันหยังหลายดอก
แต่ แต่บ่ได้ซื้ออย่างอื่นนำเนาะก็เลยบ่ได้สามตัว
บ่ได้ซื้อ แม่น
ได้แต่สองตัว
จ้ะ เลขใต้ดิน
อืม
ก็พอได้ทำบุญนำเพิ่น <chuckles> จ้ะ
ครับ ก็ยินดีนำเด้อคุณพี่เด้อยินดีนำครับดีใจนำครับ
จ้ะๆ งวดหน้าเอารางวัลใหญ่โลด
ถ้าถ้าเอ่อฝันยังฝันดีๆยังสี่ก็มาบอกแอดนำเด้อ
จ้า
ครับครับเป็นสะพานบุญให้
จ้ะ ๆ
เอฟ ซี ท่านผู้ชม
จ้ะ
อ่าท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมนำเนาะ
จ้ะ
เพื่อเผยแพร่แพร่บุญเนาะ
จ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆเนาะ
จ้ะ ๆ
ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับนี่นะครับ ป้ายทะเบียนของพี่ผู้หญิงคนที่เล่าความฝันให้ฟังนะครับ ที่มีโชคลาภถูก ศูนย์สาม นะครับ ก็เป็นป้ายทะเบียนตัวนี้นะครับ ก็คันที่รถคันที่มาทำบุญถวายปูนนะครับ สร้างวิหารปู่ดำก่อนที่ ก่อนที่เลขจะออกนะครับ ที่ว่าเกิดเหตุการณ์กับรถคันนี้นะครับ ที่ว่าพวงมาลัยหมุนไม่ได้กุญแจสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็หลังจากมีโชคลาภก็ได้มาทำบุญที่วัดนะครับ ก็เป็นป้ายทะเบียนคันนี้นะครับ ที่แอดเคยได้ลงไปแล้วนะครับ ที่ว่ามาถวายปูน แล้วก็เกิดอาการแปลกๆกับรถคันนี้นะครับ วันนี้คุณพี่เขาก็ได้เดินทางมาที่วัดแล้วก็มาทำบุญเช้านี้นะครับผม ช่วงนี้คุณพ่อสมศักดิ์ก็มาสวดมนต์ ถวาย
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ย่านาคขาวนะครับ ย่าอุษาอนันตรัตนะ แล้วก็ ผู้สายบุญนะครับที่อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้นะครับก็มาสวดมนต์ แผ่เมตตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็เป็นบุญกุศล ถวายย่านาคขาวย่าอุษาอนันตรัตนะนะครับ
สาธุ อิมินาสกกาเลนะ
ก็มาร่วม
พุทธังปูเชมิ
กัน สวดมนต์ไปด้วยกันนะครับ
อิมินาสกกาเลนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะสังฆังปูเชมิ สาธุพุทธบูชาเตชวันตาธรรมบูชาปัญญวันตา
สาธุ
สังฆบูชาโภควันตายังยักจนะปะทังยาติหิคเม รัชธานิโยสัพพตาปูชิโตโหนตุ สัพพโสทีภวันตุโน สาธุ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
สังฆังนามามิ
มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนาคีนาโคพอตอสิรีตอเดบันไตเคลานามัตไตเอ็มพาซานทอทิยหูมู สอตันมาเรกูดัมบาโฮโซคำคำนาไดบัญญัง วิรูปะเคหิเมเมตังเมตังเอระปะเกหิฉัพพยาปุเตหิเม เมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอะปาทะเกหิเม เมตังเมตังทิปาทะเกหิจตุปะเทหิเมเมตังเมตัง พหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามัง จตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุปะมาจินจิปาปมาขมาอปมาโนพุทโธอปมาโนธัมโมอปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิติกาสตปทีอุณนา นาพีสระภูมูสิกากตาเม รขากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง โอมนาคีนาโคพอตอสุขีตอเดปไตเทรานามักไตเอ็มพาซานโทติยหูมูซอตันมาเรกูดัมบาโฮโซคำคำนาไดบัญญัง วิรูปะเคหิเมเมตังเมตังเอระปะเกหิชัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเจหิจะอาปาทะเกหิเม เมตังเมตังทิปาทะเกหิจตุพเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุพโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมาจินจิปาปมาทมา อัปมาโนพุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริสปานิอหิริสิกาสตปทีอุณนานาภี สระภูมูสิกากตาเม สขากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสอังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมคือบ่เอาเสียวเสียวตัวไหนเสียวตัวไหนบ่บ่เอาบ่บ่เอาบ่ใส่ผมผมก็โตนลงเหียเก้าอี้ทวนโดดย่านใด ว่ามันใจสิขาดย่านคักเลยนอนกับเวทมือ เมื่อแล่นออกไปหาเขาก็นั่งอยู่จะเป็นหยังจะเป็นหยังพักกันหัวใส่คือเป็นจังซี่เป็นจังซี่จังไดนอนอยู่ดีๆแล้ว อันงูใหญ่ตัวทอกกเสาเรามาเกี่ยวเกี่ยวจังซี่ เกี่ยวเข้าไปและ จังไดจะว่า อันอ้าปากใส่อ้าปากใส่บ่เอาบ่บ่เอาสิตัวบ่สิตัวบ่ว่าซั่น เพิ่นบอกไปแล้วสามแปดกับห้าเจ็ดสิบ่เอาห้าเจ็ดข้างล่างสามแปดข้างบนน่ะ สิบ่เอาสมบ่ว่าซั่นมักแฮง
พ่อพ่อ พ่อเอาบ่ฮะนี่
ก็บ่เอาก็ว่าสิเอาเก้าเจ็ด ก็ว่าสิเอาเก้าเจ็ดก็บอกเพิ่นว่าเอาอยู่ ก็ว่าผมสิเอาอยู่ก็ว่าจังซี่เพิ่นก็เลยม้างออกเพิ่นก็เลยคายออก เพิ่นคายออกแล้ว ว่าถ้าเอามันไปเอาเก้าเจ็ด
นั่นว่าแล้วตัว
ก็สิเอาเพิ่นก็มาส่งแต่ตัวมือพระอาจารย์เพิ่นก็เห็นเพิ่นมาส่งก้าวซ้ายก้าวขวามันก็เป็นเก้าเฮาอย่าตีหนีเก้าเด้อว่าซั่นเว้ากัน
เออ
จังไดก็เก้าคักๆอันนี้เก้าตัวเฮาเสียเงินเด้อ
เอาไปให้แล้วไหม ยังไม่ยอมอีกอยู่
สัตว์ใส่มามันก็ออกแปดสามสั้นตัว
แปดสาม
ห้าเจ็ดข้างบนข้างล่างสั้นตัวก็ไปคนละทางคนตัวบาด ก็ซ้ำตัวเพิ่นคือเก่าโอ้ยบ่อยากเว้าเรื่องเก่าดอกตั้งแต่เริ่มต้น
มัน อุ้ยเกือบบ่ทันพ้อกันจักเทื่อเด้
บ้านลูกชายผม
ลูกเคยเจ้าผู้ใดผู้ผู้เคยตบหัวมันน่ะ
ครับนั่นแหละผู้ตบหัวนั่นแหละมันก็เว้าให้ฟังเลยว่าผู้ผู้ใหญ่ใหญ่มือใหญ่คักมาตบหัวข่อยหนักคักเลยมือมาข้างว่าซั่น
แม่นนั่นล่ะผู้นั้นล่ะ
ข้างไว้ตบหัวข่อยหนักคักว่าซั่นนั่นละอันละว่าจังซี่ แล้วว่าอัน
บ่เสียคนเนี่ยบักนี้เป็นคนบ่เสียคนเลย
เป็นคนบ่เชื่อคนบ่เชื่อผู้ใดบ่จะบอกนำไผคนปากคือกระเทินวันเถาะ <laughs> ระบาดนี้ อันเราเด็กน้อยมาเว้าอยู่หน้าบ้าน เด็กน้อยน่ะมาเว้าอยู่หน้าบ้าน มาเว้าว่าคุยกันอยู่แห้งเด้ว่าซั่น เราว่าสามศูนย์สาม
เออสามศูนย์สาม
กับสามสิบ
อืม
สาม
สามศูนย์สามกับสามสิบว่าซั่น
บัดนี้ว่าสามสามว่าสามสามศูนย์ที่หลังอีกกันบ่
สามสามสิบ
นี่พ่อใหญ่นี่เว้าให้ฟังทุกอย่าง
บาดนี้
สามสามศูนย์บาทสุดท้าย
ทั้งลูกก็เลยว่าจังซี่
อืม
สามศูนย์สามสี่สามสิบจังไดหมู่สุดคูณกับสามสามกับเก้าตัวว่าซั่นเท่านั้นเขาก็หนีเลยสองคนน่ะว่าซั่น
น่ะ โอ้ย
ทั้งเจ้าของลูกขึ้นมาสิเว้าให้พ่อให้แม่เขาบ่เว้าให้ฟัง
บ่บอก
เพิ่นก็ไปลอยซื้อหุ่นสามสามโตดพร้อมสามสามสามโตดพร้อมเพิ่นเด็ดคันถ้าถือว่าเพิ่นสิมาหาหัวเฮาเพิ่นคิดว่าว่าถ้าเลขออกมาแล้วเพิ่นก็เว้ากันเพิ่นว่าข่อยก็ฟันคิ้วอยู่นอกเพิ่นจะมาเว้าเลยบาดนี้ว่าซั่น
ศูนย์หรอกว่าเอา
คนบ่ปากเดียว
ครับ คนบ่ปากบ่เว้า
คนบ่เว้าบ่ถามเฮาเด้
เทื่อนึงก็
ไปเฮือนก็ได้
นี่ล่ะอันเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่าจังซี่ อัน เพิ่นกำลังนอนอยู่มีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
อืม
มาซองเบิ่งอยู่มุ้งว่าซั่นมาซองเบิ่งจังซี่ล่ะ แล้วก็คิดย้านเด้ว่าซั่นไม่จักแม่นผู้ใดว่าซั่นมาซองเบิ่งคักๆว่าซั่น
ฮะ เออ
บาดนี้ แล้วคราวเดียวก็อยากนอนว่าซั่นอยากนอนแห้งคักก็เลยหลับตาลงหลับอีหลีบาดเดียวเห็นยางมาจากทางห้านพาเบิ่มเบิ่มลงมาว่าซั่น
อืมลง
ยางลงมามาซี้หน้าว่าซั่นมัน
อืมอืม
บ่เชื่อกูบ่
โอ้
เว้านี่บ่เชื่อกูบ่ว่าซั่นย้านว่าซั่นบาด <laughs> ย้านคักเดียวเดียว บาดนี้ก็ว่าเชื่อแล้วว่าซั่นบาด
เดี๋ยว
ถ้าเชื่อแล้วว่าซั่นบาด
หลานเคยลูกเคยเพิ่นนี่
อืม
แต่ว่าเพิ่นอยู่นำกันสองคนเพิ่น
คนบ่ปากบ่เว้านำคนได้เยอะ
ผู้เพิ่นเว้าจังตอกแห้ง
มันหลด หมดความคิดเอาโลด
อยู่นี่ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณรุกขาเทวดาอารักษ์เทวดาก็ดีดวงจิตดวงวิญญาณเพิ่นไปเกิดไปขานก็ดี ให้พวกท่านจงมารับเอาบุญกุศลเด้ออันไหนที่พวกลูกหลานได้เฮ็ดได้ทำมาในที่เป็นกรรมดี ขอให้พวกท่านจงมีส่วนได้รับนำณปัจจุบันในชาติก็ดีอดีตปัจจุบันชาติก็ดีให้ได้รับเด้อเอาบัดที่นี่ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาม สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวัฒนาสิริสนิจังวุตตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏ ตันติอายุวันโนสุขัง ปาลังชัยสิทธิทานังลาภังสุติมภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาม สวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง คลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
บาดที่เขามาล่าข้องเพิ่น
อ๋อ
เขามาล่าข้องเพิ่นเขาก็แล้วบาด
อืมแล้ว สวดกัน อ๋อ รับบ่เด้อ เออมีเจ้ารับบ่เด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
รับได้ลูกให้หลานให้พี่น้องขึ้นมามีโชคเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
คนพุทธ